เอาแล้วนะครับ หลังจากที่เรา เดินทางนะครับ วันนี้ร้อนมากๆนะครับ ร้อนมากๆตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายนะครับ ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับ ที่เราเดินทางแล้วก็ไปหาวัตถุดิบหรือหาเหรียญหาอะไรต่างๆ นานานะครับแล้วก็ผลสุดท้ายก็คือหิวนะครับท้องหิวนั่นเองนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เดินทางกลับมาถึงที่พักนะครับกลับมาถึงที่พักพร้อมกับทุเรียนลูกหนึ่งนะครับแล้วก็แสงทองส่องทางก็ได้ พี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับ ที่ชอบกินทุเรียนก็ อาจจะแกะเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับ แสงทองส่องทางก็ไม่ใช่ มืออาชีพนะครับ ไม่ใช่มืออาชีพก็แกะด้วยความอยากนะครับ ก็ หลายๆคนก็มีปัญหาเรื่องการแกะทุเรียนนะครับ เอ๊ะทำไมมันหนามมันไม่นุ่มเหมือนกับเงาะมั่งวะหนามมันไม่นุ่มเหมือนกับเงาะมั่งวะ <laughs> นะครับ แกะยากจริงนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยแกะจริงมือนี่นะครับ ถ้ามือเปล่าๆเหมือนกับแสงทองนะครับ ก็คงจะมีเลือดนะครับ ก็คงจะมีเลือดแสงทองสองทางก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยแกะนะครับ ก็เคยแกะเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่เคยเป็นแพะนะครับ ยังไม่เคยเป็นแพะนะครับ เป็นแกะ <laughs> นะครับ <laughs> อันนั้นแกะนะครับแพะกับแกะจะต่างกันนะครับ ถ้าเป็นแพะก็คงจะไปอยู่แถวๆในเมืองนะครับแถวๆฮ่องกง แพะ <laughs> แต่อันนี้เป็นแกะนะครับ แกะ นะครับว่า หลังที่เราไปเที่ยวมานะครับ แล้วก็แกะทุเรียนนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ การแกะทุเรียนนั้นนะครับ ก็ได้มาซึ่งพูทุเรียนนี้ก็ถือว่า พอได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะ ราคากับเนื้อนั้นจะสวนทางกันนะครับ300กว่าบาทนะครับ300กว่าบาทก็ได้มาประมาณ5พูนะครับ นี่ก็มีพูใหญ่อยู่ประมาณ1พูนะครับพูใหญ่ๆนะครับ อาจจะแข็งหน่อยนะครับ อาจจะแข็งหน่อย แต่ก็คนชอบนะครับ ถ้าเกิดว่าคนชอบพูที่มันแข็งนะครับ ก็เฟี้ยงหัวหมาแตกเฟี้ยงหัวหมาแตกนะครับ <laughs> ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดคนหนุ่มหน่อยก็ชอบแข็งๆแบบนี้นะครับ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีอายุตั้งแต่หลักห้าขึ้นไปแล้วก็คงจะชอบอะไรที่มันนิ่มๆนะครับเนาะ <laughs> อันนี้ก็คือ ทุเรียนนะครับเนาะแสงทองสองทางก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินทุเรียนนะครับ ชอบกินทุเรียน วันหนึ่งนี่แสงทองสองทางกินก็ประมาณสัก3ลูกน่าจะได้นะครับ ก็คงจะ ไม่พอนะครับ3ลูกก็คงจะไม่พอ นะครับแสงทองสองทางเป็นคนชอบกินทุเรียนนะครับ แต่ไม่เคยอ้วนเลยนะครับ อยากจะอ้วนเหมือนกันนะครับ คนเราเนี่ยจะอ้วนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์นะครับ กรรมพันธุ์หรือว่า รูปร่างนั่นเองนะครับ กระดูกคนเรานะครับรูปร่าง สัดส่วนต่างๆนะครับก็จะมีผลนะครับคนที่กระดูกใหญ่นะครับรูปร่างใหญ่ท้วมนั้นโอกาสอ้วนก็จะมีนะครับอย่างแสงทองส่องทางนะครับกินทุเรียนวันละ3ลูกนะครับสมัยก่อนนะครับกินทุเรียนวันละ3ลูกขึ้นไปจนถึง5ลูกนะครับไม่ใช่แดกนะครับไม่ใช่แดก <laughs> นะครับกินนะครับกินไม่ใช่แดกประทานโทษนะครับ <laughs> บางท่านที่กำลังดูอยู่บอกว่ามันไม่ใช่กินแล้วมันแดก <laughs> นะครับแสงทองส่องทางก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินนะครับ ทุเรียนนะครับก็หลายๆท่านนะครับคนทั่วโลกนะครับทั่วโลกตอนนี้ก็รู้จักทุเรียนเป็นอย่างดีนะครับทุเรียนนี้เป็น อะไรที่มันกินแล้วมัน รู้สึกว่ามันโอเคนะครับถึงแม้ว่าทุเรียนนั้นจะมีราคาสูงมากน้อยขนาดไหนนะครับทุเรียนนั้นจะมีราคาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ ที่แสงทองส่องทางนะครับแกะทุเรียนนะครับแกะทุเรียน ก็ตั้งแต่ราคา15บาทนะครับกิโลหนึ่งนะครับกิโลหนึ่งราคา15บาทกิโลละ10บาทนะครับ7บาทบ้าง8บาทบ้างก็มีนะครับที่แกะทุเรียนขายนะครับก็ ถือได้ว่า จะจนถึงทุกวันนี้นะครับจนถึงทุกวันนี้ราคาทุเรียนนั้นกิโลละ400-500ก็มีนะครับจนถึงกิโลละ1,000กว่าบาทก็มีนะครับทุเรียนนะครับไม่ใช่ทองคำนะครับทุเรียนนะครับราคาสูงจริงๆนะครับถึงแม้ว่าราคาจะสูงนะครับคนชอบนะครับทุเรียนก็เช่นเดียวกับเหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์นะครับ พี่ๆน้องๆนักสะสมนะครับที่ชอบ สะสมนะครับที่ชอบสะสมก็ เหรียญนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับก็วิ่งหาเช่นเดียวกันนะครับกับทุเรียนนะครับคนชอบกินทุเรียนยังไงก็ต้องวิ่งหาทุเรียนนะครับคงถ้าเกิดไปวิ่งหากล้วยก็คงจะไม่ใช่นะครับ <laughs> นะครับเอาละนะครับเรามา ชิมกันนะครับว่าทุเรียนนั้นนะครับ ยั่วน้ำลาย พี่ <laughs> ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับก็ทุเรียนนี้นะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็เนื้อก็ไม่ใช่เนื้อที่มันแห้งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนก็เริ่มจะ เยอะแล้วนะครับน้ำเริ่มเยอะแล้วทุเรียนนั้นเริ่มแฉะนะครับท่านใดที่ชอบกินก็หา เนื้อที่มันแห้งๆนะครับที่แกะออกมาแล้วมันเป็นแห้งมันเป็นผงนะครับ กินแล้วปากเราจะไม่เก็บนะครับนี่คือหลักวิธีการนะครับวิธีการกินเลือกกินทุเรียนนะครับเนื้อแห้งนะครับเนื้อต้องแห้ง เวลาเรากินนะครับเคี้ยวกัดเข้าไปเนี่ยมันจะเหมือนกับแทบจะไม่มีน้ำเหมือนกับแป้งนะครับเหมือนกับแป้งนั่นจะเป็นทุเรียนที่ อร่อยนะครับกินแล้วไม่เก็บปากนะครับไม่ร้อนในนั่นเองนะครับก็ ตัวนี้น้ำเยอะนะครับเพราะว่า ฝนเริ่มลงแล้วน้ำเริ่มจะเยอะแล้วนะครับก็เนื้อทุเรียนก็เริ่มแฉะนั่นเองนะครับกินเยอะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับกินเยอะก็แล้วแต่นะครับก็ คนชอบใครคนชอบมันนะครับ ก็กินเยอะอิ่ม อิ่มนะครับ กินเยอะมันจะอิ่มนะครับ ไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำเยอะนะครับ ทุเรียนน้ำเยอะเวลาเรากินแล้วมันจะร้อนในนะครับ ปากจะเจ็บนะครับ สังเกตดูว่าใครกินทุเรียน นะครับ กินทุเรียนแล้วจะเป็นร้อนในนะครับ ปากเป็นแผลหรือว่าเป็นเจ็บปากนั่นเองนะครับ ก็ลักษณะแบบนั้นนะครับพองปากพองนั่นเองนะครับ ก็เลือกทุเรียนที่มันเป็นเนื้อที่มันเป็นผงหน่อยนะครับร่วนซุยนะครับ ก็เหมือนกับดิน นะครับ ดินที่ร่วนซุยนั้น จะมีอะไรที่มัน พืชพันธุ์ธัญญาหารนั้นเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะครับ เนื้อทุเรียนเหมือนกันนะครับอาจจะร่วนซุยหน่อยก็จะเป็นอาหารของคนเราได้ดีนะครับ นี่ก็คือการเลือกทุเรียนนะครับวิธี การเลือกทุเรียนนะครับ แสงทองส่องทางไม่ได้หาวิธีการ ดูแบบรูปลักษณ์ภายนอกให้นะครับ ก็เราก็ บางท่านนะครับ ที่ขายทุเรียนนั้นเขาจะไม่ให้แกะดูเนื้อนะครับ จะไม่ให้เฉาะดูเนื้อทุเรียนนะครับ ก็ อาจจะ เคาะฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงว่าเรากินชอบกินนิ่ม หรือว่ากินแข็งนะครับ ห่ามสุกห่ามดิบนั่นเองนะครับแล้วก็เคาะฟังเสียงนะครับ ถ้าเสียงมันเสียงดัง ผุผุหน่อยนะครับผุผุหน่อยนั้นอันนั้นก็จะเริ่มเละแล้วนะครับ เริ่มนิ่มแล้วนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดดังโป๊ะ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 หน่อยมีอากาศข้างในนะครับ ฟังเสียงเหมือนกับมีอากาศข้างในนั้น ก็จะพอดีกินนะครับ แต่ถ้าเสียงดังปัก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 แล้วก็ตัวนั้นแข็งแน่นอนนะครับ อาจจะห่ามดิบนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราจะรู้ว่าเนื้อตัวนี้มันเป็นเนื้อผงหรือเปล่าหรือว่าเนื้อแฉะไปเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ถิ่นฐานนะครับ ถิ่นฐานที่มาของทุเรียนนะครับ ว่าทุเรียนจันทร์ระยองนะครับ น้ำช่วงไหนน้ำเยอะนะครับ ช่วงไหนน้ำเยอะ ทุเรียนนนทบุรี หรือว่าทุเรียนศรีสะเกษหรือว่าทุเรียนอุตรดิตถ์นะครับ แล้วแต่นะครับชัยภูมิอะไรต่างๆนะครับหรือว่าฝั่งทุเรียนใต้ช่วงไหนที่น้ำเยอะ ช่วงไหนที่ฝนเยอะนะครับ ฝนซุกแล้วก็น้ำจะเยอะทุเรียนเนื้อจะแฉะนะครับ หรือว่าแถวไหนนะครับ เราต้อง รู้จักภูมิประเทศในการ เลือกกินนะครับ บางทีเราก็เลือกไม่ได้หรอกนะครับ ว่าทุเรียนนี้ไม่รู้ว่ามาจากจันทบุรีหรือว่ามาจากระยองหรือว่ามาจากนนทบุรีเดี๋ยวนี้ สายพันธุ์ของทุเรียนนั้นมันแพร่กระจายไปหมดแล้วนะครับอันนี้เราก็เลือกที่เนื้อของทุเรียนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันแฉะแบบนี้ก็อย่ากินเยอะนะครับ กินเยอะมันจะอิ่ม <laughs> นะครับ ก็สวยนะครับ ถือได้ว่าเป็นผู้ที่ แบบนี้ก็โอเคนะครับ แต่ ค่อนข้างที่จะ แฉะไปหน่อยนะครับ แฉะไปหน่อยกินแล้วเจ็บปากครับ ที่แสงทองของทางก็ เป็นคนที่ชอบทุเรียนนะครับ ชอบกินทุเรียน แต่ก็ ไม่สนหรอก <laughs> ไม่สนหรอกว่าอันไหนจะแฉะอันไหนจะแข็งอันไหนจะนิ่มนะครับ ชอบกินได้หมดนะครับ ถ้าเป็นแสงทองสองทางนะครับ กินหมดทุกอย่าง <laughs> ที่ขวางหน้า <laughs> หิวมาฟาดเรียบ <laughs> นะพี่น้องเนาะ ใครที่ชอบกินทุเรียนนะครับก็ เริ่มหากินซะนะครับเพราะช่วงนี้ก็ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะไม่ได้กินทุเรียนอร่อยแล้วนะครับก็ ราคาก็เริ่มสูงแล้ว คนหนุ่มๆนะครับคนหนุ่มๆชอบกินทุเรียนแบบแข็ง นะครับเคี้ยวดังกรอบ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 เลยนะครับเท่าที่แสงทองส่องทางเคย ขายทุเรียน พ่อค้านะครับเคยขายทุเรียนมาก่อน คนหนุ่มนะครับวัยช่วงอายุ25ปีลง นะครับอายุ25ปีลงไปนะครับจนถึง10กว่าปีนั้นชอบกินทุเรียนแบบ <coughs> ดูเนื้อสีเหลืองๆแต่แข็งนะครับแข็งจะไม่มีนิ่มเลยนะครับเคี้ยวอยู่ดังกรอบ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 นะครับเหมือนกับเราเคี้ยวหัวมันเลยทีเดียว นะครับ คนหนุ่มชอบกินแข็งนะครับเพราะว่าเขาได้เคี้ยว เขาไม่ชอบความหวานนะครับคนที่ไม่ชอบความหวานชอบกินแบบแข็งๆนะครับทุเรียน แต่ถ้าคนชอบหวานก็ต้องกินแบบนิ่มๆนะครับ เราจะหาแบบแข็งนอกนิ่มในนั้นก็คงจะหาได้ยากนะครับหาได้ยากแกะเป็น10 ลูกก็คงจะยากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมัยก่อนนี่ที่แสงทองส่องทางนะครับ เอาทุเรียนของนนทบุรีนะครับมา ขายนะครับเกาะเป็ดนะครับแล้วก็ ของอุตรดิตถ์นะครับเนื้อนี่สวยมากนะครับแล้วก็ ลูกค้านี่ซื้อนะครับคนละ5ลูก10ลูกนะครับถือได้ว่าเป็น สุดยอดจริงๆนะครับถือได้ว่าตอนนั้นก็ทุเรียนกิโลละ 35-45 บาทเนาะ 35-45 บาท ก็ ราคาก็ถือว่าน่าฟังนะครับเราไปรับมาก็พอสมควรนะครับถ้าเรารับน้อยเราก็รับมาในราคาที่สูงนะครับบางทีก็คุ้มค่าน้ำมันนะครับหรือว่าไม่คุ้มค่านะครับก็แล้วแต่นะครับเทคนิคของใครของมันนะครับการค้าขายก็ค้าไปเถอะนะครับตัวไหนที่ทำให้เรา ได้เงินนะครับตัวไหนที่เราทำให้เราได้เงินก็ทำไปเถอะนะครับอย่าไป นั่งแบมืองอมืองอเท้ารอรัฐบาลนะครับรอคนโน้นรอคนนี้เข้าไปช่วยนะครับช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับเรามีวิธีการมีวิธีทางอะไรก็ทำไปก่อนนะครับทำไปก่อนเขาจะช่วยเราอย่างไรนั้นค่อยว่ากันอีกทีหลังนะครับวันนี้เราก็มาช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับให้อิ่มท้อง นะครับก็ ขอฝากพี่ๆน้องๆนะครับ แล้วก็ถึง เดี๋ยววันหยุดนี้นะครับวันหยุดนี้ไม่แน่นะครับวันหยุดนี้อาจจะไปทางเหนือนะครับเนาะอาจจะขึ้นเหนือ นะครับวันหยุด ก็ยังไม่มีวันหยุดที่แน่ชัดนะครับก็รอน่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับ สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะได้ขึ้นเหนือนะครับไปเที่ยวนะครับเที่ยวบ้างหา เยี่ยมพี่ๆน้องๆบ้างนะครับทางเหนือเนาะ พี่น้องทางเหนือแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเหนือไหนนะครับเหนือแถวๆขอนแก่นขอนแก่น อะไรไม่รู้แสงทองรู้สึกว่าแสงทองส่องทางนี้จะฟุ้งซ่านจริงๆนะครับนะครับจริงนะ หิวจนตาลายนะครับ ร้านกับข้าวไม่มีนะครับช่วงบ่าย ช่วงเที่ยง ไม่มีร้านกับข้าวเลยวิ่งระยะทาง 20-30 กิโลเมตรไม่มี ร้านอาหารเลยนะครับ ก็เจอ มีรถคันเดียวที่ขนอันนี้มาก็เลยขอ ซื้อเข้ามา1ลูก300 กว่าบาท ฝนเริ่มลงนะครับทุเรียน ตรงนี้นะครับ ทุเรียนเริ่มฝนลงนะครับถ้าเกิดฝนลงนะครับพี่น้องเนาะบางท่านทำไมบอกว่าทุเรียนทำไมมันขม นะครับท่านสังเกตว่าเวลาแกะออกมา แกะเนื้อทุเรียนออกมานะครับจะมองเห็นเป็น บุ๋มๆหรือว่าเนื้อมันคล้ายๆเนื้อมันช้ำเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนะครับสีดำๆ ทุเรียนฝนลงนะครับฝนลง ส่วนนั้นโอ้ นะครับตอนนั้นตัว ฝนลงนั้นนะครับจะเวลาเรากินเข้าไปนะครับ มันจะทำให้ มีรสชาติขมนะครับรสชาติขมนะครับขม ตัวนั้นนะครับก็อาจจะเป็น ทุเรียนที่มัน มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับน้ำการให้น้ำการให้ปุ๋ยต่างๆนะครับ เนื้อมันจะเริ่มเน่าเริ่มเสียนั่นเองนะครับก็ เขาเรียกทุเรียนฝนลงนะครับเนาะเวลาเรากินมันก็อาจจะขมนะครับเป็นจุดนะครับเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นจุดนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นคนก็คงจะเป็นภูมิแพ้นะครับเม็ดผื่นคัน <laughs> นะครับก็เป็น โรคชนิดหนึ่งนะครับของทุเรียนนะครับของทุเรียนที่เรา อาจจะ บาง สวนก็คงจะมีวิธีการนะครับมีวิธีการในการเก็บหรือว่าในการป้องกันนะครับไม่ให้ทุเรียนนั้น เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเวลากินนะครับลูกค้าเขากินแล้วขมนะครับเขาก็บ่นนะครับบอกว่าเฮ้ยคุณเอาทุเรียนอะไรมาขายให้ผมนะครับไม่หวานเลยขมปีเลยนะครับแต่หอมนะครับเรายอมรับว่ากลิ่นหอมแต่ว่ากินเข้าไปแล้วขมนะครับไม่หวานไม่มันนะครับออกรสชาติขมนั่นเองนะครับยิ่งกว่าสะเดานะครับทุเรียนฝนลง อันนี้ถ้าปล่อยไว้อีกนานนะครับก็คงจะขมเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดว่า พี่น้องนะครับคนที่ มีรถกระบะ ที่ต้องการอยากจะขายทุเรียนนะครับเป็นอาชีพ เพื่อเสริมรายได้นะครับ ก็ทำได้ถ้าเกิดว่ามีเวลาสัก สัปดาห์ละ 2-3 วันนะครับในการขายนะครับหรือว่า พี่น้องท่านใดว่างงานอยู่นะครับมีรถกระบะนะครับมีเงินทุนสัก10,000หรือ 20,000นะครับ ก็ไปรับทุเรียนมานะครับอาจจะวิ่งเข้าตลาดไทยก็ได้นะครับวิ่งเข้าตลาดไทยก็ได้หรือว่าวิ่งไปที่ตลาด ท่าใหม่นะครับหรือว่าตลาดพิโลกนะครับ หรือว่าตลาดทางภาคใต้นะครับที่เป็นตลาดผลไม้นะครับเราก็ไปรับในราคาขายส่งนะครับก็เลือกหาดูนะครับ เราอาจจะรับมาในราคาที่พอฟังนะครับแล้วก็มาขายนะครับเดี๋ยวนี้ก็ทุเรียนขั้นต่ำก็ประมาณโลหนึ่งไม่ต่ำกว่า100 บาท นะครับก็เป็นเงินนะครับก็ทำเงินได้นะครับทุเรียนแกะวันหนึ่งก็ประมาณสัก700-800 กิโลนะครับหรือว่าตัน2 ตันก็โอเคนะครับก็ถือว่าไปได้นะครับ แต่คนที่จะ รับมาเพื่อแกะเพียงแค่5 กิโล10 กิโล100 กิโลก็คงจะไม่คุ้มค่านะครับ แกะวันหนึ่งก็ให้มันได้สัก700-800 กิโลนะครับขั้นต่ำเราก็จะมีกำไรตรงนั้น เราจะเห็นเงินนะครับเอาละนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับก็ เทคนิคนะครับเทคนิคการ กินทุเรียน <laughs> นะครับการแกะทุเรียนการเลือกทุเรียนนั่นเองนะครับก็ เวลาเราเลือกนะครับก็ คนที่ฟังเสียงเป็นก็คงจะต้องเคาะนะครับมันจะมีไม้นะครับไม้หุ้มยางเคาะนะครับฟังเสียงดังปัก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 ก็คงจะห่ามดิบนะครับแต่ถ้าฟังเสียงดังโป๊ะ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 หน่อยนะครับมีอากาศข้างในก็จะ ห่ามสุกหรือพอดีกินนะครับแต่ถ้าดังปุ๊บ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 แล้วก็คงจะ นิ่มไปแล้วนะครับหรือเละนะครับก็วิธีแล้วก็เนื้อทุเรียนนั้นก็ต้องเนื้อแห้งนะครับเป็นผง ร่วนซุยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เนื้อแฉะนะครับมีน้ำเยอะเวลาเรากัดเข้าไปนะครับ รู้สึกว่ามันมีน้ำชุ่มๆปากนั้นนะครับอย่าไปกินเยอะนะครับถ้าเรากินเข้าไปแล้วนะครับปกติเขาบอกว่ากินทุเรียนต้องกินคู่กับมังคุดนะครับ เฮ้ยไม่ใช่มังคุด Lumut เฮ้ยไม่ใช่ Lumut มังคุดเฮ้ยถูกแล้วเฮ้ยถูกแล้วนั่นแหละนะครับมังคุดนะครับ มังคุดนี่จะเป็นผลไม้เย็นนะครับมังคุดจะเป็นผลไม้เย็นทุเรียนกับ ลำไยจะเป็น ผลไม้ร้อนนั่นเองนะครับกินเข้าไปก็ขอฝากพี่ๆน้องๆนะครับท่านใดที่ขับรถขับลานะครับขับรถต่างจังหวัดนะครับที่จะต้องผ่านด่าน นะครับผ่านด่านตรวจต่างๆเป่าแอลกอฮอล์หรืออะไรพวกนี้นะครับห้ามกินลำไยเด็ดขาดนะครับห้ามกินลำไยนั่นเองนะครับลำไยนั้นเป็น ผลไม้ร้อนนะครับเวลาเรากินเข้าไปแล้วมันจะไปสร้าง ปฏิกิริยาข้างในนะครับทำให้เกิดแก๊สขึ้นมานะครับเกิดแก๊สเกิดความร้อนเกิดแก๊สขึ้นมาเวลาเราเป่าเข้าไปนะครับตำรวจให้เราเป่าแอลกอฮอล์นะครับมันจะมีแก๊สออกมานะครับมีแก๊สออกมาแล้วก็จะทำให้ เครื่องตรวจวัดนั้นนะครับขึ้นนะครับไม่ผ่านนั่นเองนะครับหลายๆท่านก็ โดนนะครับก็เราก็พูดอะไรไม่ได้นะครับพูดอะไรไม่ได้บางที ตำรวจ อาจจะมีตำรวจดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับคนเราก็เหมือนกันนะครับเห็นหน้าเห็นตากันทุกวันไม่รู้ว่าเขาดีหรือไม่ดีนะครับอันนั้นก็มีร้อยแปดพันเก้านะครับร้อยพ่อพันแม่นะครับจะให้ดีไปเสียทั้งหมดนั้นก็คงจะไม่ใช่แต่จะให้มัน แย่ซะทั้งหมดก็คงไม่ใช่นะครับมีดีมีไม่ดีนะครับอันนี้ก็ต้องแยกแยะกันนะครับอย่าไปเหมารวมนะครับ คนเราอย่าไปเหมารวมคนดีเราก็ต้องบอกว่าเขาดีคนไม่ดีเราก็ต้องบอกว่าเขาไม่ดีนะครับ คนไม่ดีอย่าให้มีที่ยืนบน โลกใบนี้นะครับเอาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แสงทองส่องทางก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสิ้นเดือนนี้เจอกันนะครับทางภาคเหนือนะครับส่วนจะเป็นทริปใดนั้นลองติดตามกันนะครับติดตามกันเดี๋ยวแสงทองส่องทางจะพาไปทำบุญนะครับพาไปทำบุญอาจจะเป็นทางวัดทางเหนือนะครับสิ้นเดือนนี้เจอกันแน่นอนนะครับพี่ๆทางเหนือนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ